นิทานธรรมเรื่องช้างคำกับเสียงสุนัขเห่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกทางภาคอีสาน มีช้างเชือกหนึ่งชื่อว่า ช้างคำ เป็นช้างใหญ่ใจสงบ มีกำลังและมีปัญญามาก วันหนึ่ง ช้างคำได้รับคำสั่งจากเจ้าป่าผู้เป็นราชสีห์ให้ไปส่งสารสำคัญไปยังเมืองมนุษย์ ช้างคำออกเดินทางอย่างไม่รีบร้อน ผ่านหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านเล่า ระหว่างทางมักมีสุนัขในหมู่บ้านเห่าขู่และวิ่งไล่ล้อม แต่ช้างคำก็ยังเดินต่อไปโดยไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง เด็กชายในหมู่บ้านผู้หนึ่งแปลกใจมากจึงร้องถามว่า ช้างคำ ทำไมเจ้าจึงไม่โกรธ ไม่เห่าสวน หรือวิ่งหนีเหมือนสัตว์อื่นๆล่ะ ช้างคำหยุดเดิน หันมาอย่างสงบแล้วตอบว่า ชาวหนู ข้าเกิดมาเป็นช้าง ไม่ใช่เกิดมาเป็นสุนัข ข้าจึงไม่ตอบโต้ด้วยเสียงเห่า ข้าเกิดมาเพื่อเดินหน้าด้วยภารกิจ ไม่ใช่เพื่อเสียเวลาอยู่กับสิ่งรบกวน เด็กชายฟังแล้วนิ่งไป ก่อนจะกลับไปเล่าให้ผู้ใหญ่ฟัง ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มเข้าใจ และต่างเปลี่ยนใจไม่ส่งเสียงรบกวนใครอีก ข้อคิดจากธรรมะหลวงตาเยื้อนจังหวัดสุรินทร์ หลวงตาเคยกล่าวไว้ว่า ความอดทนเป็นรากฐานของความสงบ ความสงบเป็นทางผ่านไปสู่ปัญญา คนที่อดกลั้นได้ ไม่โกรธ ไม่โต้ตอบกลับด้วยอารมณ์ คือผู้ที่เริ่มฝึกตนให้เหนือโลก นิทานเรื่องนี้สะท้อนถึงคำสอนของหลวงตาเยื้อนอย่างลึกซึ้งว่าขันติหรือความอดทนเป็นเครื่องมือกล่อมจิตใจไม่ให้หวั่นไหวต่อคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่น เมื่อเราไม่ตอบโต้ เราก็ไม่เพิ่มไฟแห่งเวรกรรม และเราจะมีพลังอันมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ